รวมตัวกันเฝ้าระวังช้างนี่พวกเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะถึงขั้นตั้งเป็นศูนย์เฝ้าระวังช้างเฉพาะกิจขึ้นมา แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่าชาวบ้านบางส่วนขาดองค์ความรู้แล้วก็หวาดกลัว แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าบางคนเคยถูกช้างทำร้ายมาก่อนหน้านี้ครับ แต่พวกเขาก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร คุณภัสราจิตคำลงพื้นที่ไปหาคำตอบครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงและชาวบ้านช่วยกันผลักดันช้างป่าที่กำลังเข้ามากินผลผลิตในสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านพื้นที่หมู่ สิบห้า ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเวลากว่า สอง ปีแล้วที่ชาวบ้านต้องร่วมกันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อป้องกันผลผลิตทางการเกษตร พวกเขาใช้วิธีรวมตัวกันเอง มีสมาชิกจากสามหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ต่างกัน ตั้งศูนย์เฝ้าระวังช้างป่าเฉพาะกิจหมุนเวียนเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แจ้งมาด้วยนะครับ
ทันทีที่ช้างป่าเข้าใกล้เขตชุมชน จะแจ้งผ่านวิทยุสื่อสารเพื่อระดมสมาชิก แจ้งพิกัดที่ชัดเจน ก่อนรวมตัวผลักดันช้างป่ากลับเข้าสู่เขตอุทยาน โดยหลีกเลี่ยงความรุนแรง มีไม้ไผ่ยาวเป็นอุปกรณ์สำคัญ
ไม้ไผ่ที่ว่าใจในการเออตีไม้ตีอะไรแต่ว่าทำเสียงให้มันดังเออกระทึกคุกโคมที่ว่าให้เสียงมัน เสียงมันดังให้มากๆแต่ว่าเราไปจุดลูกไข่ลูกโป่งช้างมันจะก้าวราวมันจะ นั่นก็คือการยิงปังติ๊กวันนี้ก็ก้าวราวถูกตามั่งถูกอะไรความเสียหายมันมันมันจะมาก็คือจะไม่ให้ไม่ให้จ่ายแต่ว่าไม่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 นั่น ก็คือลูกโป่งกระจายเมื่อที่ว่า มันตกมันมันเหลนไส้จริงๆที่ว่า เราต้านไว้เอามาอยู่
พวกเขายอมรับว่าไม่มีความรู้สำหรับผลักดันช้างป่ามาก่อน แต่เรียนรู้และสังเกตพฤติกรรมช้างป่าแต่ละตัว พยายามสื่อสารกับพวกมัน อาศัยคนจำนวนมากและส่งเสียงดัง คือวิธีที่พวกเขาคิดว่าได้ผล แต่ที่ผ่านมาก็พบว่าช้างป่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้น บุญนำเดชทองอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างเป็นหนึ่งในสามคนที่ได้รับบาดเจ็บถูกช้างป่าทำร้าย ขณะทำหน้าที่ผลักดันช้าง
ทำท่าจะผลักดันดูอาการเขาก่อนคราวนี้พอดูปุ๊บ ยังไม่ทันได้ผลักไล่เขาก็กูเข้ามาทั้งหมดสิบตัวเขาก็ยืนค่อมผมแล้วก็กระทืบ ทั้งผมโดนทั้งหมดหกทีครับ พูดง่ายอ่ะนึกถึง นึกถึงคำว่าตายครับนึกถึงคำว่าตาย
เขาบอกว่ายังคงจะทำหน้าที่นี้ต่อ เพราะตัวเขาก็เป็นชาวบ้านที่นี่ และยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง จึงต้องช่วยเหลือกันเองไปก่อน และจะใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนในการทำงานต่อ เหตุการณ์ช้างป่าทำร้ายชาวบ้านทำให้ชาวสวนยางพาราได้รับผลกระทบ หากพบเจอช้างป่านั่นหมายถึงวันนั้น พวกเขาต้องหยุดงานกระทันหัน เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย ขณะที่สาเหตุหลักที่ทำให้ช้างป่าออกจากเขตอุทยานเป็นเพราะขาดแคลนแหล่งอาหาร
ภาคใต้เป็นป่าดิบชื้น เป็นไม้ใหญ่เยอะ ไม้พื้นล่างจะไม่มีเป็นแหล่งอาหารให้ช้างกินเลย เขาเลยออกข้างนอก คือว่าช้างก็เพิ่มประชากรเพิ่มขึ้นไง การหากินการกระจายหากินเขาต้องการพื้นที่ เพราะว่ามาพบสวนชาวบ้านแล้วมีอาหารที่อร่อย ต้นปาล์มต้นมะพร้าวกล้วยเนี่ย เขาติดใจไง เขาไม่ไปไง
ขับรถมาก็มาเจอผมมาเจอวันนั้นไม่ได้ตัดแล้วไม่ได้กรีดแล้ว ก็เสียไปแล้วเพราะผมผมเองผมไม่มีปาล์มนะ มีแต่สวนยาง มีทุเรียนอยู่แปดสิบต้น สร้างมาพอเริ่มออกดอกออกผล แปดสิบต้นนี่ช้างเอาลงยังเหลือยี่สิบสี่ เจ้าก็ใจหายนะเหลืออยู่ประมาณรอบสองรอบสองยังเหลือเจ็ดต้น นี่พี่ไม่ได้เข้าไปทำเลย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงชี้แจงว่าขณะนี้หัวหน้าอุทยานอยู่ระหว่างขอสนับสนุนงบประมาณจากอบจ.สุราษฎร์ธานี เพื่อปลูกหญ้าแหล่งอาหารให้ช้างในเขตอุทยานกว่า หนึ่งร้อย ไร่ รวมทั้งทำโปร่งเทียมและติดตั้งกล้องเพื่อติดตามช้างป่าสำหรับแก้ไขปัญหาระยะยาว แต่ยังคงอยู่ในขั้นตอน สำหรับประชากรช้างป่าในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกุงพบว่ามีกว่า หนึ่งร้อย ตัว ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน